ตำรวจสืบสวนภูธรภาค แปด เข้าควบคุมตัวนายเจริญศรีจำรัดหรือเตี้ย อาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างได้ที่หมู่หนึ่งตำบลหน้าเมืองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมเงินสดกว่า หนึ่งแสน บาทหลังตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าชิงทรัพย์นางหนูนินนิจภาพอายุ แปดสิบเก้า ปีได้ทองรูปประพันธ์เป็นสร้อยคอทองคำหนัก ห้า บาทพระเลี่ยมทองแหวนทองคำหนักสองสลึงและเงินสดจำนวนหนึ่งแล้วทิ้งศพไว้กลางทุ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สอบสวนเบื้องต้นนายเจริญให้การว่าวันเกิดเหตุได้รับว่าจ้างจากนางหนูนินให้ไปส่งที่ธนาคารเพื่อกดเงินและสังเกตเห็นนางหนูนินใส่ทองรูปประพันธ์และมากดเงินสดจึงวางแผนพานางหนูนินนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แล้วบังคับให้ถอดสร้อยคอทองคำพร้อมทรัพย์สินอื่นๆซึ่งนางหนูนินได้ถอดให้ จากนั้นจึงบีบคอจนขาดอากาศหายใจและจับร่างยัดใส่กระสอบทิ้งศพไว้ที่กลางทุ่งริมถนนจังหวัดนครศรีธรรมราชจากนั้นได้หลบหนีมาอาศัยอยู่กับเพื่อนที่อำเภอเกาะสมุยเพราะเคยทำงานอยู่ที่นี่มาก่อนนะคะส่วนทองรูปประพันธ์จากการก่อเหตุก็ได้นำมาขายที่ร้านทองบนพื้นที่อำเภอเกาะสมุยเช่นกันโดยผู้ก่อเหตุอ้างว่าสาเหตุที่ทำไปเพื่อต้องการนำเงินมาใช้จ่ายภายในครอบครัวค่ะ